เขาก็สามารถดำเนินการได้อย่างไรก็ตาม หลังจากดาวตก3ดวงที่สลักไว้บนแหวนหายไป สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในตัวซูซูกิซาโตรุคือความหงุดหงิด แล้วเขาก็ลังเลว่าจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ให้คีโนฟังอย่างไรดี ซึ่งคีโนก็จ้องมองเขาด้วยสีหน้าว่างเปล่า เขาไอเยาะเย้ยไป2-3ครั้ง และซูซูกิซาโตรุก็พูดกับคีโนด้วยสีหน้าของมนุษย์เงินเดือน ฉันเพิ่งใช้ไอเทมที่สามารถให้พรได้ หลังจากใช้มัน ฉันก็ตระหนักอะไรบางอย่าง คีโนซัง ฉันจะเข้าเรื่องเลย ไม่มีทางที่จะฟื้นฟูซอมบี้ในเมืองนี้ ผู้คนในเมืองให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้หรอก นั่นคือคำตอบ เขาเสียโอกาสที่จะให้พรนั้นเป็นจริงไปตลอดกาล ในอิกริจาซิล คุณถูกบังคับให้เลือกจากรายการตัวเลือกแบบสุ่ม แล้วแบบไหนจะดีประกันล่ะ ซูซูกิซาโตรุรีบพูดต่อ แต่นี่เป็นเพียงข้อมูลที่ฉันได้มาจากเวทมนต์ของฉันเท่านั้น อาจมีอีกทางหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นเรามาสำรวจโลกไปด้วยกัน เราจะหาคนที่เก่งกว่าเรามาก ขอความช่วยเหลือจากเขา แล้วดูว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีคนแบบนั้นอยู่จริงเหรอ ฉันคิดว่ามีอยู่จริง แม้ว่าส่วนหนึ่งของจิตใจของเขาจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงไปไกลถึงขนาดนี้เพื่อปลอบใจเธอ แต่เขาก็ไม่ได้ลืมความเป็นญาติที่เขารู้สึกมาก่อน คีโนจ้องมองซูซูกิซาโตรุและพยักหน้า ตกลง ฉันเชื่อไม่อยู่จริง แต่มันจะโอเคไหมซูซูกิซาโตรุถามคีโนว่ามีอะไรดี แล้วเธอก็ตอบว่า ออกไปสำรวจโลกด้วยกัน ฉันไปกับคุณได้ไหมครับ คีโนก้มดูมองฝ่ามือน้อยๆของเธอ คือฉันขอขวางทาง คุณจะไม่ทำอย่างนั้น ฮะ ฉันต้องการกำลังจากเธอสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็แลกด้วยเพนนี1 ปอนด์อย่างที่เขาว่ากัน ฉันจะช่วยเธออีกหน่อย อย่างน้อยที่สุดก็จนกว่าเธอจะเดินทางได้เอง ไม่งั้น ฉันรู้สึกเหมือนยามาอิโกะซังและทัชซังจะดุฉัน คีโนฟัตลีดอินเวนงั้นใช่ ไปเที่ยวด้วยกันนะ คีโนจับมือที่ซูซูกิซาโตรุยื่นให้ เขาขอบคุณมากครับซูซูกิซาโตรุ คีโนก้มหน้าลงตัวสั่นเทาแม้จะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แค่นั้นเอง คีโนสะอื้นให้เงียบๆ โดยไม่ร้องไห้ออกมา ถึงอย่างนั้นเธอก็คงขอบคุณเขามากขนาดนั้นไม่ได้ เพราะยังไงเขาก็มีเจตนาแอบแฝงอยู่แล้ว เอาเธอ ลืมมันไปเถอะซูซูกิซาโตรุคิด เพราะในตอนนั้นเธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ช่วยเธออีกสักพักก็ไม่มีเสียหาย ไม่ว่าอย่างไร ตอนนี้เขาก็ไม่มีเป้าหมายเป็นของตัวเองแล้ว สิ่งที่เขาจะควรปกป้องก็หายไป และพันธะที่เขาควรจะรักษาไว้ก็ถูกทำลายลง สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงแหวนวงนี้ และไม้เท้าวงนี้ เป็นของที่ระลึก แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น งั้นก็รีบเตรียมตัวให้เสร็จก่อนจะได้ไปกันแล้ว รู้สึกว่าเวลาจะเหลือน้อยลงแล้ว คีโนเอ่ยถึงความสงสัยของเธอ และซูซูกิซาโตรุก็อธิบายด้วยตัวเอง หากศัตรูของพวกเขาเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง พวกเขาก็น่าจะยังคงติดต่อกันอยู่ ในกรณีนั้นศัตรูคงจะกังวลว่าจะสูญเสียการติดต่อ เขาจึงสงสัยว่าพวกเขาน่าจะส่งกำลังเสริมมา แม้ว่าเขาอาจจะสังหารพวกเขาได้ทั้งหมด หากพลังของสิ่งมีชีวิต undead นั้นเป็นบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่เขาไม่สามารถสรุปได้ว่าไม่มีใครแข็งแกร่งกว่าเขา ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือนำสิ่งของที่พวกเขาสามารถถือติดตัวไปได้ และออกจากที่นี้โดยเร็วที่สุด โดยเหตุผลดังกล่าว เขาจึงได้วางกลเม็ดเล็กๆ น้อยๆไว้ในไหล่พระที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลออกมา หลังจากที่อาสดาคิโนเข้าใจแล้ว ทั้งสองก็กลับไปที่ปราสาทอีกครั้ง 3. งั้นเราก็จะไปเที่ยวกัน คีโนซัง คุณมีประสบการณ์การเดินทางบ้างไหม ขอโทษ ฉันหมายถึงการไปต่างประเทศนั่นนะ ขออภัยครับ ท่านซาโตรุ ตอนผมเด็กน้อยกว่าตอนนี้ คิดว่าผมเคยไปหลายที่ในชนบท แต่ตอนนี้แทบมันจำไม่ได้แล้ว ฉันเห็นแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะไม่รู้ว่าควรนำอะไรไปด้วย พวกเราเป็น undead ไม่ต้องกินไม่ต้องนอน ไม่มีอะไรกิน คงไม่เป็นไรหรอกจริงไหม ก็ตามความจริงอย่างที่คีโนซังว่านั่นแหละ แต่ตามอย่างที่คีโนซังพูด พวก undead เป็นศัตรูของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และพวกมันต้องถูกทำลายทันทีที่เห็น ฉันเข้าใจผิดหรือเปล่านะ การมีชีวิตอยู่เปิดเผยในโลกที่มีแต่ศัตรู ฉันไม่แน่ใจว่าจะนับเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า แต่ถึงเราจะมีตัวตนอยู่จริง ฉันก็รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องปลอมตัวบ้าง ปลอมตัว หมายถึงใส่หน้ากากแบบเจ้าชายแผ่นฟีเนียนนะ ดวงตาของคีโนประกายขึ้น นับตั้งแต่พบเธอครั้งแรก เขาได้เห็นเธอทำแบบนั้น เธอได้ผ่อนคลายลงบ้างหรือยัง เธอได้ปลดปล่อยตัวเองบ้างหรือยัง หรือนี้คือแววตาที่เฝ้ารอโลกภายนอก ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายใด เขาจึงไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ แต่เจ้าชายเพนฟีเนียนคือใครล่ะ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาจะพูดจนเขาหูดับ หากเขาถามถึงเรื่องนี้ เขาสามารถไขข้อข้องใจใดที่เขามีได้ในระหว่างการเดินทางสำหรับตอนนี้เขาสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆ ไปได้จนถึงภายหลัง เขาจึงได้รู้เรื่องสั้นๆ เช่นนี้จากเธอ อะนะคนอื่นจะสงสัยว่าเราคิดไม่ดีถ้าใส่หน้ากาก บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่น่าพวกเขาจะสงสัยเรา เป็นเช่นนั้นจริงๆหรอเขาก็สามารถดำเนินการได้อย่างไรก็ตาม หลังจากดาวตกสามดวงที่สลักไว้บนแหวนหายไป สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในตัวซูซูกิซาโตรุ คือความหงุดหงิด แล้วเขาก็ลังเลว่าจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ให้คีโนฟังอย่างไรดี ซึ่งคีโนก็จ้องมองเขาด้วยสีหน้าว่างเปล่า เขาไอเยาะเย้ยไปสองสามครั้ง และซูซูกิซาโตรุก็พูดกับคีโนด้วยสีหน้าของมนุษย์เงินเดือน ฉันเพิ่งใช้ไอเทมที่สามารถให้พรได้ หลังจากใช้มัน ฉันก็ตระหนักอะไรบางอย่าง คิโนซัง ฉันจะเข้าเรื่องเลย ไม่มีทางที่จะฟื้นฟูซอมบี้ในเมืองนี้ ผู้คนในเมืองให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้หรอก นั่นคือคำตอบ เขาเสียโอกาสที่จะให้พรนั้นเป็นจริงไปตลอดกาล ในอิกริจาซิล คุณถูกบังคับให้เลือกจากรายการตัวเลือกแบบสุ่ม แล้วแบบไหนจะดีประกันล่ะ ซูซูกิซาโตรุรีบพูดต่อ แต่นี่เป็นเพียงข้อมูลที่ฉันได้มาจากเวทมนต์ของฉันเท่านั้น อาจมีอีกทางหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นเรามาสำรวจโลกไปด้วยกัน เราจะหาคนที่เก่งกว่าเรามาก ขอความช่วยเหลือจากเขา แล้วดูว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีคนแบบนั้นอยู่จริงเหรอ ฉันคิดว่ามีอยู่จริง แม้ว่าส่วนหนึ่งของจิตใจของเขาจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงไปไกลถึงขนาดนี้เพื่อปลอบใจเธอ แต่เขาก็ไม่ได้ลืมความเป็นญาติที่เขารู้สึกมาก่อน คีโนจ้องมองซูซูกิซาโตรุและพยักหน้า ตกลง ฉันเชื่อไม่อยู่จริง แต่มันจะโอเคไหมซูซูกิซาโตรุถามคีโนว่ามีอะไรดี แล้วเธอก็ตอบว่า ออกไปสำรวจโลก ด้วยกันฉันไปกับคุณได้ไหมครับ คีโนก้มดูมองฝ่ามือน้อยๆของเธอ คือฉันขอขวางทาง คุณจะไม่ทำอย่างนั้น ฮะ ฉันต้องการกำลังจากเธอสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็แลกด้วยเพนนี1 ปอนด์อย่างที่เขาว่ากัน ฉันจะช่วยเธออีกหน่อย อย่างน้อยที่สุดก็จนกว่าเธอจะเดินทางได้เอง ไม่งั้น ฉันรู้สึกเหมือนยามาอิโกะซังและทัชซังจะดุฉัน คีโนฟัตลีดอินเวนงั้นใช่ ไปเที่ยวด้วยกันนะ คีโนจับมือที่ซูซูกิซาโตรุยื่นให้ เขาขอบคุณมากครับซูซูกิซาโตรุ คีโนก้มหน้าลงตัวสั่นเทาแม้จะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แค่นั้นเอง คีโนสะอื้นให้เงียบๆ โดยไม่ร้องไห้ออกมา ถึงอย่างนั้นเธอก็คงขอบคุณเขามากขนาดนั้นไม่ได้ เพราะยังไงเขาก็มีเจตนาแอบแฝงอยู่แล้ว เอาเธอ ลืมมันไปเถอะซูซูกิซาโตรุคิด เพราะในตอนนั้นเธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ช่วยเธออีกสักพักก็ไม่มีเสียหาย ไม่ว่าอย่างไร ตอนนี้เขาก็ไม่มีเป้าหมายเป็นของตัวเองแล้ว สิ่งที่เขาจะควรปกป้องก็หายไป และพันธะที่เขาควรจะรักษาไว้ก็ถูกทำลายลง สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงแหวนวงนี้ และไม้เท้าวงนี้ เป็นของที่ระลึก แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น งั้นก็รีบเตรียมตัวให้เสร็จก่อนจะได้ไปกันแล้ว รู้สึกว่าเวลาจะเหลือน้อยลงแล้ว คีโนเอ่ยถึงความสงสัยของเธอ และซูซูจิซาโตรุก็อธิบายด้วยตัวเอง หากศัตรูของพวกเขาเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง พวกเขาก็น่าจะยังคงติดต่อกันอยู่ ในกรณีนั้นศัตรูคงจะกังวลว่าจะสูญเสียการติดต่อ เขาจึงสงสัยว่าพวกเขาน่าจะส่งกำลังเสริมมา แม้ว่าเขาอาจจะสังหารพวกเขาได้ทั้งหมด หากพลังของสิ่งมีชีวิต undead นั้นเป็นบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่เขาไม่สามารถสรุปได้ว่าไม่มีใครแข็งแกร่งกว่าเขา ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือนำสิ่งของที่พวกเขาสามารถถือติดตัวไปได้ และออกจากที่นี้โดยเร็วที่สุด โดยเหตุผลดังกล่าว เขาจึงได้วางกลเม็ดเล็กๆ น้อยๆไว้ในหลายพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลออกมา หลังจากที่อาสดาคิโนเข้าใจแล้ว ทั้งสองก็กลับไปที่ปราสาทอีกครั้ง 3. งั้นเราก็จะไปเที่ยวกัน คิโนซัง คุณมีประสบการณ์การเดินทางบ้างไหม ขอโทษ ฉันหมายถึงการไปต่างประเทศนั่นนะ ขออภัยครับ ท่านซาโตรุ ตอนผมเด็กน้อยกว่าตอนนี้ คิดว่าผมเคยไปหลายที่ในชนบท แต่ตอนนี้แทบมาจำไม่ได้แล้ว ฉันเห็นแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะไม่รู้ว่าควรนำอะไรไปด้วย พวกเราเป็น undead ไม่ต้องกินไม่ต้องนอน ไม่มีอะไรกิน คงไม่เป็นไรหรอกจริงไหม ก็ตามความจริงอย่างที่คีโนซังว่านั่นแหละ แต่ตามอย่างที่คีโนซังพูด พวก undead เป็นศัตรูของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และพวกมันต้องถูกทำลายทันทีที่เห็น ฉันเข้าใจผิดหรือเปล่านะ การมีชีวิตอยู่เปิดเผยในโลกที่มีแต่ศัตรู ฉันไม่แน่ใจว่าจะนับเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า แต่ถึงเราจะมีตัวตนอยู่จริง ฉันก็รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องปลอมตัวบ้าง ปลอมตัว หมายถึงใส่หน้ากากแบบเจ้าชายแผ่นฟีเนียนนะ ดวงตาของคีโนประกายขึ้น นับตั้งแต่พบเธอครั้งแรก เขาได้เห็นเธอทำแบบนั้น เธอได้ผ่อนคลายลงบ้างหรือยัง เธอได้ปลดปล่อยตัวเองบ้างหรือยัง หรือนี้คือแววตาที่เฝ้ารอโลกภายนอก ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายใด เขาจึงไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ แต่เจ้าชายแผ่นฟีเนียนคือใครล่ะ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาจะพูดจนเขาหูดับ หากเขาถามถึงเรื่องนี้ เขาสามารถไขข้อข้องใจใดที่เขามีได้ในระหว่างการเดินทาง สำหรับตอนนี้เขาสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆ ไปได้จนถึงภายหลัง เขาจึงได้รู้เรื่องสั้นๆ เช่นนี้จากเธอ อะน่าคนอื่นจะสงสัยว่าเราคิดไม่ดีถ้าใส่หน้ากาก บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่น่าพวกเขาจะสงสัยเรา เป็นเช่นนั้นจริงๆหรอ
นั่นจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาต้องการมีเรื่องต้องคิดเยอะเกินไป บางทีฉันน่าจะเตรียมอุปกรณ์ไว้สองชุด ชุดหนึ่งไว้ตอนใกล้ถึงเมือง และอีกชุดไว้ตอนเดินทาง ไม่สิ ถ้าจำไม่ผิด ฉันคิดว่าฉันมีเสื้อคลุมเปลี่ยนเกียร์แบบรวดเร็ว ลืมไปเถอะ ตอนนี้ฉันคงไม่คิดเรื่องนี้แล้ว ไปห้องของคุณกันเถอะ คีโน เอาล่ะแต่ว่าเรื่องแบบนี้ ไม่สิ ฉันขอถามหน่อยเถอะ เผื่อจะขัดใจคุณบ้าง แต่คุณเป็นผู้ชายใช่ไหมสตูรุซัง แต่แน่นอนสิ ยอมรับว่าฉันดูไม่เข้ากับบทบาทนี้เลย ฉันพูดด้วยน้ำเสียงของซูซูกิชาโตรุชัดๆเลย ทำไมจู่ๆถึงถามคำถามแปลกๆ แบบนี้ขึ้นมาได้ล่ะ ในโลกนี้มีผู้หญิงเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ อ่าน นี่อาจจะดูเสียมารยาทไปหน่อยที่จะพูดกับผู้มีพระคุณ แต่ห้องของฉันห้ามผู้ชายทุกคนเข้า ยกเว้นพ่อของฉันเสมอมานั่นคือกฎที่วางไว้ โอ้ซูซูกิซาโตรุรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เธออาจจะเป็นเด็ก แต่เธอก็ยังคงเป็นเจ้าหญิงของประเทศ และดูเหมือนว่ากฎเหล่านี้จะเข้มงวดมาก เข้าใจแล้วกฎก็คือกฎ ฉันจะรออยู่ข้างนอก แล้วเธอจัดการเรื่องต่างๆ ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคีโน เขาคิดถึงเหล่า undead ในชุดสาวใช้ในปราสาท น่าจะมีสาวใช้มาช่วยคีโนะทำภารกิจประจำวันของเธอ อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะอ๋อใช่ ในฐานะผู้ช่วยชีวิตของฉัน ฉันก็เชิญคุณเข้ามาในห้องของฉันได้ตามปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ค่ะ เชิญเข้ามาข้างในก่อนนะคะ หรือว่าคุณไม่อยากเข้าไปก็ได้ค่ะ คิโนดึงเสื้อคลุมของซูซูกิสโตรุตอนที่เธอถามคำถามนั้นกับเขา ไม่ล่ะ ฉันไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เขาแค่บอกว่าจะไม่เข้าห้องของคีโน เพราะเธอบอกว่าห้ามคนแปลกหน้าเข้า ความจริงแล้วซูซูกิซาโตรุไม่ได้รังเกียจที่จะเข้าไปข้างใน หรืออยู่ข้างหน้าก็ได้ เขาใช้โปรแกรม Fly เข้าไปในห้องของคีโน และเดินตามเธอเข้าไปสำรวจรอบๆห้อง ห้องนั้นดูหรูหรากว่าห้องของซูซูกิซาโตรุมาก แต่ก็เทียบไม่ได้กับห้องของโมมงกะ อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอเปิดตู้ เขาก็พบเดรสมากมายอยู่ในนั้น ดูเหมือนห้องของเจ้าหญิงเสียจริง แต่สีสันและการตกแต่งของชุดเหล่านั้น กลับเรียบง่ายกว่าของอีดาซิลมาก หรือจะพูดให้ถูกคือเสื้อผ้าของอีดาซิลนั้นหรูหราอลังการกว่ามาก คีโนจัดชุดต่างๆ แม้ว่าบางชุดจะเปลี่ยนสีไปแล้ว จากนั้นเธอก็หันศีรษะกลับไปทางซูซูกิซาโตรุเพื่อถามคำถามเขา คุณคิดว่าอะไรเหมาะสมกว่ากัน ใครกันที่เคยพูดว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน คำตอบจากผู้หญิงเป็นหนึ่งในคำถามที่ยากที่สุดในโลก Touch me นะ ซูซูกิซาโตรุอยากจะบอกว่า ฉันมีรสนิยมทำสุนทรยาวแย่มาก โปรดอย่าถามฉัน แต่เธอถามเขา เพราะเธอไว้ใจเขา และเขาควรตอบเธออย่างจริงจัง ถึงฉันจะคิดว่าพวกนั้นเหมาะกับเธอมาก แต่การเอาพวกมันไปทั้งหมดคงน่าลำบากน่าดู อย่างเช่น ถ้ามีองค์กรอยู่เบื้องหลัง undead ไนพวกเขาอาจจะส่งกำลังเสริม ซึ่งจะทำให้รู้ตัวตนของเธอได้ แล้วพวกเราก็ออกเดินทาง ฉันคิดว่าคงไม่มีใครใส่เสื้อเดรสแบบนั้นเดินไปเดินมา จริงไหม แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น มันใช่หรือไม่ ฉันไม่รู้ถึงขนบประเพณีของโลกนี้ ดังนั้นสิ่งเดียวที่ซูซูกิทาโตรุสามารถพูดได้คือ น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม เขารู้สึกว่ามันคงไม่ห่างไกลจากความเป็นจริงมากนัก อีกอย่างถ้าอยากดูเงียบๆหน่อยก็แต่งตัวเป็นเชื้อพระวงศ์ไม่ได้นี่นาอ้อใช่ คีโน ขอโทษที แต่มีปัญหาหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ คนในเมืองอื่นหรือบางทีเป็นประเทศอื่น รู้จักหน้าคุณบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจหรอก บางทีอาจจะมีคนคิดเหมือนฉัน ฉันเดาเอานะ ราชวงศ์ของประเทศอื่นน่าจะรู้จักฉัน ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีการแลกเปลี่ยนรูปเหมือนกันด้วย จริงเหรอ ถึงนายควรจะระวังตัวไว้บ้าง แต่มันก็ผ่านมานานแล้วตั้งแต่นายกลายเป็น undead ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้เจอคนแบบนั้นหรอก เอาละเอาละเอาละ ลืมคำถามที่ว่านายควรใส่เดรสไปเที่ยวดีไหม หรือที่เราเพิ่งพูดกันเมื่อกี้ ไปเก็บของที่ระลึกที่นายอยากเก็บไว้เถอะ อย่างไรก็เถอะ ถ้าเรากลับมาหลังจากผ่านไปหลายปี แล้วไม่มีใครทำความสะอาดที่นี่เลย เราก็เอาของทั้งหมดไปได้ ตอนนี้เลือกชุดที่นายชอบที่สุดสัก2-3จุดแล้วไปกันเลย อย่างไรก็ดี แน่นอนว่าพวกเขาไม่อาจมองดูพื้นที่นี้ได้นานหลายปี คีโนใช้เวลาสักพัก นานกว่าที่ซูซูกิซาโตรุคาดไว้ ในการเลือกชุด4ชุด จากนั้นเธอก็เริ่มจัดของเล็กๆในห้องของเธอ เพราะการเคลื่อนย้ายสิ่งของใดๆจะทิ้งร่องรอย และทำให้คนรู้ว่ามีสิ่งของนั้นเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน เธอจึงตัดสินใจเคลื่อนย้ายสิ่งของในบริเวณใกล้เคียง เพื่อปกปิดร่องรอยเหล่านั้น แค่นี้ที่หลอจะต้องเอาไปด้วย ถ้าอย่างนั้นเราจะพาพ่อแม่และแม่บ้าน ไปไว้ในห้องในท่อระบายน้ำแบบนี้พวกเขาอาจจะรอดพ้นสายตาของใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองนี้ได้ เอาล่ะ นั่นก็ควรจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ถ้าคุณรู้วิธีอื่นในการหลบเลี่ยงไม่ให้คนนอกพบที่ซ่อนของพวกเขา เราก็จะทำตามคำแนะนำของคุณได้ คิโนส่ายหัว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรทำ พวกเขาคงต้องทำใจยอมรับไป เอาล่ะชโตรุซัง ฮะ เราจะออกเดินทาง คุณช่วยตัดผมให้ฉันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ การเปลี่ยนหัวข้อนี่มันประหลาดใจมาก จนฉันตอบกลับแบบงงๆเลย มันเป็นแบบนี้ ลองดูอันนี้สิ หลังจากไรมาทิราคัชทาเกียเรมวะ คิโนกำลังลอยไปอีกด้านหนึ่งของห้อง และหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากชั้นวางอย่างคล่องแคล่ว นี่คือหนังสือบันทึกของเจ้าชายฟีเนียนเล่มที่3ในหนังสือเล่มนี้
เมื่อเจ้าหญิงออกเดินทาง เธอได้ตัดผมยาวของเธอ คิโน่ดูเขินอายนิดหน่อย แต่ดวงตาของเธอเป็นประกาย โอเค ฉันไม่รังเกียจ ขณะที่ซูซูกิซาโตรุกำลังลังเลใจว่าควรตัดผมเพราะเหตุผลนั้นหรือไม่ คิโน่ก็กลับมาอยู่ตรงหน้าซูซูกิซาโตรุพร้อมกับกรรไกร ถ้าอย่างนั้นก็โปรดทำเกียรติด้วย ฉันไม่เคยตัดผมให้ใครมาก่อนเลย งั้นขอพูดก่อนนะ ฉันไม่มั่นใจเลยว่าจะตัดผมให้สวยได้ ถ้ามีเครื่องตัดผม ฉันอาจจะตัดผมได้สวยพอใช้ได้ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอ ซูซูกิซาโตรุหยิบกรรไกรขึ้นมา หยิบปอยผมของคิโน่ขึ้นมา แล้วตัดออกบางส่วน ผมที่ถูกตัดขาด ร่วงหล่นลงบนมือของซูซูกิซาโตรุ ที่นั่นมันเสื่อมสภาพลง ราวกับผ่านไปหลายร้อยปี จนกระทั่งมันกลายเป็นเพียงขี้เถ้า หายไปอย่างหมดจด เฉกเช่นเหล่า undead ที่ถูกทำลายล้าง คิโนะฉันจะร่ายมนต์ใส่เธอ อย่าขัดขืนนะ เข้าใจไหม เอ๊ะ ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก เขาคืนกรรไกรให้เธอ และขณะที่ยังถือปอยผมของคิโน่อยู่ เขาก็ร่ายคาถาโจมตีพลังลบ แม้ว่าพลังลบจะสร้างความเสียหายแก่สิ่งมีชีวิต แต่มันกลับรักษา undead แทน หลังจากรับการโจมตีอันวิเศษผมของคิโน่พูดให้ชัดเจนคือผมที่อยู่ในมือของซูซูกิซาโตรุที่ถูกตัดแต่งก็กลับมายาวเหมือนเดิม มันก็เป็นเช่นนั้น ในชั่วพริบตาที่กลายเป็น undead รูปลักษณ์ของเขาก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ในกรณีนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สูญเสียแขนขาหรือพิการ เมื่อกลายเป็น undead คำถามนั้นผุดขึ้นมาในหัวเขา แต่เขานึกคำตอบไม่ออก และคำตอบนั้นก็คงไร้ประโยชน์อยู่ดี เขาจึงลบความคิดนั้นออกจากหัว คิโนะฉันว่าการตัดผมนายมันทำร้ายนายนะ เอ๊ะ จริงเหรอ อย่างน้อยเขาจะสามารถหลีกเลี่ยงความยุ่งยากในการทำความสะอาดเส้นผมที่ถูกตัดได้ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ฉันจะทำพลาด ฉันก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นครั้งนี้ฉันจะทำแบบลวกๆ ประมาทงั้นเหรอ ซูซูกิซาโตรุเพิกเฉยต่อเสียงร้องประหลาดใจของคิโน่แล้วร่ายคาถา Life Essence จากนั้นก็ตัดผมยาวของคิโน่ให้ยาวถึงไหล่ ไม่เป็นไรหรอก ความเสียหายน้อยมาก ถึงขั้นที่ต้องไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ พอสัมผัสเส้นผมด้านหลังก็สงุดลงได้ ซูซูกิซัง ตอนที่เธอบอกว่าจะตัดแบบลวกๆ ฉันตกใจหมดเลย หลังจากได้ยินน้ำเสียงตำหนิของคิโน่ซูซูกิซาโตรุก็เริ่มพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เอ๊ะ งั้นฉันควรขอโทษดีไหม การทำลายความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนร่วมเดินทางในอนาคต คงไม่มีประโยชน์อะไร มันเป็นความผิดของฉันนะคิโน่อ่ะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว แล้วทำไมคุณถึงรีบมาโทษฉันเมื่อกี้เนี่ยล่ะ ซูซูกิซาโตรุแทบจะหยุดตัวเองไม่ให้พูดออกไป คิโน่แค่เป็นเด็ก ฮะ เด็กเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอเป็นผู้หญิงสูงอายุนะ ซูซูกิกำลังเริ่มคิดถึงเรื่องนั้นขึ้น แต่ก็เลิกคิดไป ยังไงก็ตามเขาก็ตัดผมที่เหลือของเธอให้ยาวประมาณไหล่ จากนั้นเขาใช้หวีที่ยืมมา จริงๆ เขาไม่มั่นใจในตัวเองแม้แต่นิดหวีผมของเธอออก เสร็จแล้ว หรือจะพูดว่าฉันคิดว่าเสร็จแล้ว คิโน่เดินผ่านหน้ากระจกเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่กระจกกลับเต็มไปด้วยฝุ่นจนมองไม่เห็นภาพของคิโน่ขณะที่กำลังจะเช็ดกระจก มือของเธอก็หยุดกลางหัน นึกถึงเหตุผลที่เธอยังคงใช้คาถาฟรายอยู่ จากนั้นเธอก็หันไปหาซูซูกิซาโตรุ ดูเป็นไงบ้าง เหมาะกับเธอเลย เหมาะกับเธอเลย ซูซูกิซาโตรุตอบ จริงเหรอ ทำให้ฉันมีความสุขจัง กิโน่ส่งยิ้มอันน่ารักให้เขาดู ดูเหมือนเธอจะอารมณ์ดี ซูซูกิซาโตรุไม่รู้เลย ว่าอะไรสวยอะไรไม่สวย อะไรละเอียดอ่อนในทรงผมของผู้หญิงและอื่นๆ แต่ดูเหมือนสิ่งที่เขาพูดไปก็ดูแบบปลอดภัยมากกว่า เอาละมาเริ่มขั้นตอนกันเถอะฮะ หลังจากพาพ่อแม่ของคิโน่และสาวใช้ไปในห้องในท่อระบายน้ำที่เคยเป็นฐานของคิโน่แล้ว เขาก็ใช้โซ่สนิมล่ามประตูไว้เพื่อไม่ให้เปิดออกได้ ในขณะที่ undead ไร้สติอย่างซอมบี้ไม่สามารถเปิดประตูได้ด้วยตนเอง แต่คงจะดีกว่าถ้ากั้นมันไว้เพื่อความปลอดภัย คิโน่มีความรู้สึกผสมผสมปนเป เมื่อเธอมองไปที่ประตูห้อง และซูซูกิซาโตรุก็พูดกับเธอ
เอาละต่อไป คุณอยากเดินทางยังไงคะคิโน่ฮะ เธอเป็น undead เราไม่เหนื่อย ไม่จำเป็นต้องกิน และไม่จำเป็นต้องนอน เราสามารถออกไปได้เลย โดยไม่ต้องเอาอะไรติดตัวไปด้วย แต่เมื่อถึงตอนนั้น ผู้คนก็จะเริ่มตั้งคำถาม เมื่อเราเข้าไปในหมู่บ้านหรือเมือง ดังนั้นฉันจึงอยากทำอะไรบางอย่างที่ไม่ทำให้เกิดความสงสัย แบบว่าลากสัมภาระเยอะๆไปด้วยเหรอ แบบนั้นคนอื่นจะสงสัยไหม ในความเป็นจริงซูซูกิซาโตรุไม่รู้ว่าคนในโลกนี้เดินทางกันอย่างไร ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงความสงสัยได้อย่างไร คิโน่หันหน้าไปทางข้างแล้วบอกว่าเธอไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นคุณชอบนั่งรถม้าหรือเดินเท้ามากกว่า ฉันก็ไม่ได้กังวลอะไรเหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยอยู่แล้วอ๋อแต่ฉันเดินช้ามากเลยนะ นั่นไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล ฉันจะตามจังหวะของเธอเองคิโน่ ถึงอย่างนั้นในเมื่อพวกมันเป็น undead พวกมันจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดตลอดเวลาได้ไหม ถึงอย่างนั้นการเห็นผู้ใหญ่วิ่งเล่นโดยมีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างๆ คงสร้างความประทับใจที่ไม่ดีให้กับคนอื่น งั้นฉันจะไปเอารถม้ามา แล้วม้าล่ะ เราจะหามันได้ยังไง อ๋อจริงสิ ส่วนม้าซูซูกิมองออกไปนอกหน้าต่างเขาไม่เห็นร่องรอยของม้าเลย แต่กลับเห็นซอมบี้ ต่อให้มีม้าอยู่จริงพวกมันก็คงเป็นซอมบี้ม้า และคนอื่นๆในเมืองคงไม่ยอมให้ม้าซอมบี้ลากรถม้าไปทั่วเมือง เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ ทันใดนั้นซูซูกิก็เกิดไอเดียบางอย่าง ไม่ต้องห่วง ฉันจะจัดการเรื่องม้าเองใจเย็นๆ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน